ครับก็สวัสดีเพื่อน YouTube กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผมลุงสมชาย ก็จะจัดส่งว่าน ชุดนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ ชุดนี้ก็ส่งไปที่หนองบัวลำภู มีว่านมหาปราบ ว่านพระตบะ แล้วก็พระยาว่านนะครับ วันนี้ ชุดนี้ เมื่อวานก็ไปส่งครั้งหนึ่งนะครับ ส่งรอบหนึ่งแล้ว แต่ก็ บริษัทขนส่ง ก็ส่งยากนะครับ ชุดนี้ก็ส่งไปที่ ลพบุรีนะครับ ก็เนื่องด้วย โควิดที่ลพบุรี แล้วก็วันที่ 24 25 นี้นะครับ ทางบริษัทไปรษณีย์ก็ปิดเราก็ส่งไปที่บริษัทอื่นด้วยนะครับ หลายบริษัทแต่บาง บริษัทก็ไม่ส่งที่ ลพบุรีบางอำเภอนะครับเพราะมันไปติดอยู่ที่ คลองน้อยเนี่ยครับ ของกระจายไม่ได้นะครับ ก็ไม่ ส่งยาก ชุดนี้พอไปหนองบัวลำภูก็รอรับได้เลยนะครับ ชุดนี้ไปลพบุรี มีอะไรกันบ้างนะครับ มีฟ้าทะลายโจร หลายต้นนะครับฟ้าทะลายโจรนี่ก็ฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรนะครับ ว่านพระยาไก่แดงว่านมหาปราบเหมือนกันนะครับว่านมหาปราบ ว่าน เสน่ห์ขุนแผนชุดนี้ ส่งไปที่วัดวัดหนึ่งนะครับ รอรับได้เลย ก็ ดูทางแชทกันตลอดนะครับ เพื่อนที่ รับของส่งของให้กัน ว่านพระตบะชุดนี้ส่งไปหนองบัวลำภู หัวของมันว่านมหาปราบ ทั้งต้น ต้นด้วยครับ แล้วก็หัวใหญ่ส่งไปให้เพื่อนปลูกกัน สุดยอดว่านมหาปราบไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่อง พิษต่างๆ แก้โรคพิษมะเร็งสัตว์กัดต่อย นี่รักษาโรค หลายชนิดเหมือนกัน อย่างเช่นโรคปวดท้องก็รักษานะครับเข้าโรคยาทุกชนิดเหมือนกันว่านมหาปราบสุดยอดว่านอยู่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่สรรพคุณที่ บรรดาหมอว่านจะใช้กัน ว่าจะใช้ไปในทางใดอยู่ยงคงกระพันนี้สุดยอดนะครับ ปราบภูตผีปีศาจโจรร้ายภัยต่างๆ คนชั่วต่างๆนะครับนี่ เหมาะสำหรับ ทหารตำรวจ นักปราบเหมาะสำหรับนักปราบ ที่ว่ากันนะครับ หมอพวกนี้ครับคือนักปราบตำรวจทหารครับนักปราบ เบอร์โทรก็ 0862785391 ส่งให้เพื่อนกันทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ ว่านทุกชนิด 108 อย่างที่เรามี ผมลุงสมชายก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามช่องของเราไว้ เราส่งว่านอะไรไปที่จังหวัดไหนก็จะทำให้ยูทูบให้เพื่อนดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ